ไกรวุฒิชัยทองนะครับ เป็นประธานทูตอารยสถาปัตย์ภาคอีสานนะครับ ที่ทำงานร่วมกับมูลนิธิอารยสถาปัตย์ไทยของท่านประธานกฤษณะละไลนะครับ
อ๋อพี่อ๋อยครับ
วันนี้พวกเราคณะทูตอารยสถาปัตย์ภาคอีสานนะครับ พอทราบข่าวว่าท่านรัฐมนตรีจะเดินทางมาเยี่ยมเยือนนะครับ ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ก็เลยนัดรวมพลกันมาต้อนรับ
ขอบคุณมาก
ท่านรัฐมนตรีนะครับ ก็ รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ภูมิใจมากครับที่ได้ต้อนรับท่านรัฐมนตรีครับผม
แม่ พอดีเลยเมื่อกี้ผมลงจากสนามบิน ผมให้เจ้าหน้าที่ไปแจ้ง แอร์เอเชียก่อนบอกพรุ่งนี้ ผมจะใช้รถเข็น
ครับ
แล้วผมจะดูซิว่า คุณเข็นแรมมาให้ผมจะเป็นยังไง
ก็
แล้วเวลาพวกเราเดินทางกันเนี่ยเขาเอาเขาเอารถไอ้ไอ้ไอ้ตัวทางลาดมามาให้เรา มามาใช้ไหมเวลาเราขึ้นเครื่องบิน
ก็มีนะครับมีมีครับ
มีตัวนี้
มีบ้างไหมไม่มีบ้าง
แล้วแล้ว
แต่ว่าจะตอนขึ้นนี่แหละ <chuckles> จะลำบาก
เพราะเราเห็นมันมีทางที่มันให้เข็นขึ้นที่เป็นแรมเนี่ยเวลานั้นเราแจ้งยังไงเอ่ยเราแจ้งที่สายการบินเลยหรือว่าไปยังไง ที่ที่เวลาเราได้ใช้เนี่ยครับ ไอะอย่างที่ร้อยเอ็ดเราเนี่ยบ้านเราเนี่ย
ร้อยเอ็ดส่วนใหญ่ก็คือ เคยไป ขึ้น แต่ก็ไม่ได้ใช้ เพราะว่าจอดไว้เพราะว่ามัน
เราไม่ได้แจ้ง
ใช่ครับ
แล้วเวลาเราจองตั๋วเวลาพวกเราจองตั๋วเราแจ้งไหมว่าเราเป็นคนพิการเรานั่งวีลแชร์ขอใช้
แจ้ง
ทางลาดแจ้ง
แจ้งครับ
แจ้งแล้วเขาไม่ให้เหรอ
ไม่ให้
ก็คือ
เหมือนเอาไป
เขาก็บอกเขาแค่ คนเดียวยกขึ้นไปก็ได้
คือเหมือน เหมือน <chuckles>
นี่อ่ะนี่แหละไอ้นี่แหละที่ผมอยากจะฟัง
ค่ะ
เอออ๋อ
ก็ฝาก ฝากอีกอะ
อ๋อบอกคนเดียว งั้นเราก็จ้างญาติเรา โทรเข้าไปอีกสักห้าคน อ๋อถ้าคนเดียวยกก็ก็ให้อุ้มขึ้น แล้วเวลานั้นของพี่ชายนี่เจ้าหน้าที่ก็มาอุ้มเราขึ้นเครื่อง แล้วเสร็จแล้วก็อุ้มเราลงเครื่อง
ก็อันตรายมาก
ถามว่าไอ้อุ้มเราขึ้นเครื่องกับอุ้มเราลงเครื่องแบบเนี้ยกับถ้ามีทางลาดเนี่ย ชอบแบบไหนกว่า
เราชอบมีทางลาด
ถ้ามีทางลาด
ก็ มีทางลาดนะครับ
มีทางลาดมากกว่า
เพราะ
มันน่าจะปลอดภัยกว่าครับ
คือ
น่าจะปลอดภัย
เราจะได้ใช้ชีวิตอิสระนะครับ โดยไม่ต้องพึ่งพาคนอื่นให้ ยากลำบากนะครับ ถ้าเกิดว่ามีทางลาดที่ได้มาตรฐานนะพวกเราก็สามารถที่จะเข็นขึ้นเองได้นะครับ
เข็นขึ้นเองได้ไหม
ได้ครับ
ได้
ได้ครับได้ครับได้
ถ้ามันได้มาตรฐาน
ได้ค่ะ
นะครับ
แล้วอย่างไอ้ที่ไอ้ที่เขามีที่สนามบินเนี่ยมันได้มาตรฐาน
มันมันชันครับเอาจริงๆมันมันมันเข็นเองไม่ได้
มันชันค่ะชันไม่ใช่หนึ่งต่อสิบสองหรือหนึ่งต่อสิบห้าเลย
นี่ไงนี่แหละที่ผมอยากจะรู้ท่านทิบดีผมถึงบอกว่าพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ผมจะนั่งรถเข็นแล้วจะลองเข็นดูดิว่าจะขึ้นได้หรือเปล่า
ถ้ามาตรฐานต้อง สูงหนึ่งเมตรลาดยาวไปสิบสองเมตรหรือต่ำกว่านั้นอีกนะครับ
ขอขออนุญาตพวกเราไปส่งได้ไหมครับที่สนามบินพรุ่งนี้ครับ
ไปไปด้วยกัน ไปเครื่องเราออกกี่โมงนะแปดโมงครึ่งใช่ไหม
ก็อยู่ในแผนอยู่นะครับช่วงเช้าช่วงเช้าก็พวกเราก็จะ
ไปส่งท่าน
ไป ส่งท่านรัฐมนตรีด้วยนะครับผม
อ้าวงั้นเดี๋ยวพรุ่งเอ่อถ้าอย่างนั้น เอ่อ เกตแจ้งการท่าหน่อยว่าเราจะขอให้ รัฐมนตรีขอขอดูสาธิตได้ไหมเนี่ยเอาพี่ๆคนพิการไปสาธิตให้รัฐมนตรีดูเนี่ย ไอ้ครั้นผมนั่งเองผมก็เข็นไม่เก่งเดี๋ยวขึ้นไปหัวคว่ำมาได้นั่งจริงๆเลยคราวนี้
ค่ะ
นะคืออยากจะดูว่าไอ้ทางลาดที่เขามีเนี่ย มันเข็นขึ้นได้เปล่า มันได้มาตรฐานไหม ที่ได้มาตรฐานนี่คือเท่าไหร่นะสูงหนึ่งเมตรต้องไปสิบสองเมตร
หนึ่งเมตรต้องลาดยาวไปสิบสองเมตรหรือต่ำกว่านั้นยิ่งดีนะครับ
หนึ่งต่อสิบสอง
แต่ถ้า
อ่า
หนึ่งต่อสิบ
สูงกว่านั้นก็ไม่ดีแล้วล่ะครับ
หนึ่งต่อสิบสอง
หนึ่งต่อสิบสองเมตรครับ
อันนี้คือมาตรฐานเลยใช่ไหม
ครับหนึ่งมาตรฐาน
หรือต่อสิบห้า หนึ่งต่อสิบห้ายิ่งดีค่ะ
เดี๋ยว
ถ้า
แต่ว่า
เอามา
ลาดยาวไปกว่านั้นคือสิบห้าสิบหก
ต่างประเทศมันเริ่มปรับเป็นหนึ่งต่อสิบห้า
ค่ะ
ยิ่งดีเลยนะครับ มันจะลาดเอียงแล้ว
นี่หนึ่งต่อสิบสองนี่คือมาตรฐาน
หนึ่งต่อสิบสองอยู่ในกฎกระทรวงเป็น
ขึ้นง่าย
เพราะเพราะ
มาตรฐานในการ
เพราะผมดูไอ้เมื่อกี้มันไม่หนึ่งต่อสิบสองหรอกที่ที่
ถ้ามาตรฐานตามกฎหมายก็หนึ่งต่อสิบสอง
ใช่ครับใช่
อ้าวอ๋อกฎกระทรวงหนึ่งต่อสิบสอง
ครับคือหนึ่งเมตร
อ้าวเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดูกัน
ก็
หรือหรืออุ้มทั้งรถหรืออุ้มเฉพาะตัวพี่ชายขึ้นไป
ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่จะเป็นรถ
ก็จะยก
ทั้งรถครับก็จะยก
อ๋อยกทั้งรถขึ้นไป
จะมีสองคนแล้วก็ยก
อ๋อ
รถขึ้น
จับ
ถ้าแล้วแล้วถ้าเกิดอุ้มขึ้นแล้วมือมันลื่นมาคราวนี้ก็ไม่ต้องใช้กองทุนคน
ไป
ครับผม
พิการอะใช้กองทุนฌาปนกิจเลย
ครับ
แล้วแล้วเออแล้วผมสงสัยว่าในที่พวกเราเคยดูมากันเนี่ยนะอุ้มขึ้นอุ้มลงเนี่ยเคยเกิดอุบัติเหตุไหม
ค่ะ ก็ต้องมีค่ะ แต่ แต่ส่วนตัวยังไม่ได้เจอแต่ก็ด้วยความลำบาก
ข่าวไม่ค่อยมี แต่มันน่าน่าจะมี
ข่าวไม่ค่อยมี อ๋อเราไม่รู้แต่ว่าถึงเวลาคือเขาก็อุ้มขึ้นเลย
<chuckles> ค่ะ
ใช่ไหมครับเราก็อุ้มลงทั้งคันเลย
ค่ะ
แปลว่าเอาแล้ว เวลาในเครื่องล่ะ คือสมมติพออุ้มขึ้นไปถึงข้างบนเสร็จ
เราก็ต้องย้ายตัวลงเบาะแล้วก็เจ้าเจ้าที่เขาเอารถไปเก็บ
อ๋อแปลว่าพอขนเอารถขึ้นไปถึงหน้าเครื่องบิน
ใช่ครับ
ก็จะเข็นเข้าไปในเครื่องเลย
ก็จะมีรถลำเลียงเนาะคันเล็กๆนะฮะ
เขียนไม่ได้ครับ
อ่ามีมีมีรถต่างหากของเขาใช่ไหม
ค่ะ
บางบางบางลำก็ไม่มีครับ
ถ้าไม่มีแล้วทำยังไง
อ่าเขาเรียกว่า
อุ้ม
cabin ใช่ไหมตัวเล็กๆไม่มีเขาก็จะให้เรานั่งใกล้
<unintelligible>
แถวที่หนึ่งแถวที่สองที่สามที่สี่ประมาณนั้น
ก็คือว่าเอารถเข็นเราอะเข้าไปในใน
เข้าไม่ได้ครับรถ
เข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้
อ้าวแล้วจากหน้าประตูไปที่รถที่นั่งเราเข้าไปยังไง
อ่า ก็ถ้าคนไม่ได้เขาต้องอุ้ม
ก็ต้องอุ้ม
ใช้ความ ใช้ความสามารถส่วนตัว
อย่างอย่างผมเนี่ย ถ้าอยู่แถวหน้าเนี่ยผมก็พอโหนตัวได้
อ่า
พอโหนตัวได้แต่
ไม่แต่ว่าจะโหนตัวยังไงแต่ว่าจากปากประตูเครื่องบินน่ะ
ถ้าถ้าอย่างเนี้ยไม่ได้ ครับนั่นแหละ
รถของพี่ชายไปอยู่หน้าประตูเครื่องบินแล้วเอารถเข็นเข้าไปในเครื่องบินไม่ได้เนี่ย
ไม่ได้ครับ
อ่าจากตรงนั้นเนี่ยเราไปยังไงต่อ เขาต้องอุ้มเลยแล้วป่ะ
อ่า ต้องอุ้ม
ต้องอุ้มเข้าไป แล้วถ้าเกิดเจอหุ่นอย่างผมมันเขาจะอุ้มยังไง
นั่นแหละค่ะ
นั่นแหละ
นั่นคือปัญหา
ใช่ไหม
เราถึงอยาก อยาก ชเอ่อให้
หรือเจอเนี่ยเดี๋ยวเจออย่างเลขาผมเจอท่านผู้ว่าเนี่ย่
ใช
นะพี่โชคชัยผมอยู่ไหนแล้วเนี่ยท่านเนี่ย
ค่ะ
เนี่ยเจออย่างพี่โชคชัยเข้าไปจะอุ้มกันยังไงล่ะนี่
<chuckles>
ถูกไหม
นั่นแหละใช่ค่ะ
เจอตัวใหญ่ๆหรือพี่เออพี่สุ
บางบางครั้งเนี่ยขอ cabin ล่วงหน้าเขาก็ก็ก็ไม่มีให้นะครับ
เหมือน
ทั้งที่มัน
เหมือนยุ่งยากกับเรา
มัน วีลแชร์เล็กๆเองมันไม่มีล้อข้างๆใช่ไหมครับใช้
แล้วก็ปฏิเสธ
อืม
เข็นอย่างเดียว
อืมอืมอืม
ไม่ค่อยมีให้เท่าไหร่
นี่แหละที่ผมอยากฟังจาก จากจากปากผู้ใช้เพราะว่าไอ้ถามถามทางทางสนามบินถามทางอะไรเนี่ยทุกอย่างมันก็เป็นไปตามระเบียบหมดแหละแต่ในความเป็นจริงเนี่ยมันเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวต้องต้องโอเคอ่ะอย่างน้อยผมได้ได้ฟังก่อนละ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปทดลองดูกัน
ค่ะ
ได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ที่ต้องลากยาวไปอีกครับ
ใช่ไหมเพราะตรงตรงไม่เป็นไรผมยันเอาไว้อยู่ไอ้ตรงแสดงว่าไอ้ตรงเนี้ยมันไม่
ชันอยู่
work
ไม่ได้ไม่ได้ครับไม่ได้
ถูกป่ะพอลงปุ๊บก็คว่ำเลย
ค่ะ
ใช่
แต่ถ้ามีหัวลากอย่างของพี่สาวนี่ก็โอเคหน่อยถูกไหมอ่าอย่างนี้ก็จะสบายหน่อย
ได้ค่ะ
อันนี้ก็พอได้อยู่ครับ
ลองเข็นลงดูมันจะขึ้นขึ้นยากอยู่ครับ
อ่า
เพราะว่าขึ้นมาถ้าเหนื่อย
เนี่ยตอนนั้นผมเคยลองเข็นดูเนี่ยนะ ถ้าไม่โน้มตัวไปข้างหน้านี่ผมคว่ำเลยนะ ถูกไหมพี่ชายเวลาเข็นขึ้นเนี่ย
ก็จะเป็น
ตอนลงก็คนที่ ที่เป็น
ครับแล้วก็มีราวจับด้วยนะครับ
อ่ามีอะไรขึ้นมาเราคว้าราวก่อนได้
ครับอย่างผมนี่ได้
อ่า โอ้
ร้องเพลงให้ท่านรัฐมนตรีฟังสักเพลงเนาะ
อ่ามาเดี๋ยวผมอยู่ข้างหลัง มา
ร้องเพลงพลังใจไหมครับ
ลองลองลองครับ
ดังสายน้ำที่ไหลริน พัดพา นำดวงใจฉันมาไกลเธอ ความหวังดีที่เธอ
อ๋อท่านี้
ฉัน เพื่อพี่น้องผู้ที่ยากไร้ รวมดวงใจของเรา
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เพื่อพี่น้องเรา